สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนนะครับ นี้อยู่กับแอดมินจาอีกแล้ว แล้วก็เป็นช่วง Preview แกะกล่องนะครับ Smartphone อันนี้ก็ยังคงอยู่กับ Smartphone จาก True นะครับ เป็น Smartphone เครื่องติดโปรนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่แบรนด์ของ True และเป็นแบรนด์จากทาง Lenovo นะครับ ที่มาทำโปรร่วมกับ TrueMove H นั่นเองนะครับ ในรุ่นนี่เลย Lenovo True Lenovo K แปด Note นะครับ นี่เป็นไง นี่นะครับ เป็นเป็นแบรนด์ Lenovo แล้ว แต่ว่าทำโปรกับ True เท่านั้นนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีขายเฉพาะที่ True Shop นะครับ ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อพร้อมโปรโมชั่นรายเดือนนะฮะ ได้รับส่วนลดไปเลย สี่พัน บาทนะครับ เหลือเป็นเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเมื่อเทียบกับสเปคแล้วเนี่ย บอกเลยว่าราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่ไม่แพงนะครับ เพราะว่าตัวนี้สเปคมันค่อนข้างจัดเต็มนะฮะ แล้วก็เอาจริงคือราคาเต็มผมว่าก็ถือว่าคุ้มอยู่แล้ว แต่ว่าพอมาเป็นราคาราคาโปรนี่ยิ่งถูกไปเลยนะฮะ นี่ดูสเปคคร่าวๆจากกล่องก่อนนะฮะ กล่องเป็นสีแดงๆนะฮะ ตามสไตล์ของทาง True นะครับ ก็จะรองรับ สี่จี สามจี นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกล้องคู่นะครับ สิบสาม ล้านพิกเซล กับ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ เอาไว้สำหรับทำภาพเบลอได้นะครับ หน้าชัดหลังเบลอได้ ซี พี ยู ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู ใช้ ซี พี ยู MediaTek Helio เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นะครับ เป็น ซี พี ยู แบบ สิบ core นะครับ หรือว่า Dexa Core นั่นเองนะฮะ ก็ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็หน้าจอเป็น ห้าจุดห้า นิ้ว Full เอช ดี Display นะครับ ก็คือเป็นหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้ว กระจกโค้งเล็กน้อยนะครับ เป็นกระจกนิรภัย Gorilla Glass ด้วยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เหมือนมือถือ Lenovo เลยเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับ ก็คือแบตเตอรี่อึดมากนะครับ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ สเปคที่บอกไว้ก็อ๋อคล้ายๆด้านหน้าเลย อ๋อ แล้วก็มีเรื่องของ ROM กับ RAM นะครับ ตัวนี้ Ram สี่ กิกะไบต์ ROM หกสิบสี่ นะครับ รองรับ Micro เอส ดี card หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แต่ว่าผมทดสอบใส่ Micro เอส ดี card สองร้อยสิบหก กิก มันก็อ่านได้นะ กล้องหน้ามีแฟลชด้วย แล้วก็ Dual SIM เป็น Android เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ก็สเปคถือว่าอยู่ในระดับเกณฑ์ที่ดีเลยแหละนะ เอาล่ะ ทีนี้มาดูตัวเครื่องตรงนี้นะฮะ ผมเปิดเครื่องไว้แล้ว เดี๋ยวเราดูอุปกรณ์ในกล่องก่อนดีกว่านะครับ ว่าตรงนี้จะให้อะไรมาบ้าง นี่ก็ไม่มีอะไรเป็นแผ่นรองเฉยๆนะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเขาให้เคสมาหรือเปล่า อืม เครื่องที่ผมได้มาไม่มีเคสมาให้นะครับ ก็คิดว่าคงไม่แถมมาเนาะ แต่ว่าอะแดปเตอร์ตรงนี้น่าสนใจนะครับ ตัวนี้อะแดปเตอร์เป็นอะแดปเตอร์ fast charge นะครับ สิบห้า วัตต์นะฮะ มันสามารถจ่ายไฟได้ ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ เก้า โวลต์ หนึ่งจุดสอง แอมป์นะครับ ก็ชาร์จเร็วแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ ใครที่แบบกลัวว่าแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ของเจ้า Lenovo K แปด Note ตัวนี้จะชาร์จนานหรือเปล่า ผมว่าชาร์จไม่นานนะ เพราะว่าแบตมัน เพราะมันมีเทคโนโลยี fast charge ติดมาให้ด้วยนะครับ สายเป็น Micro ยู เอส บี อยู่ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าตัวสายนี่ค่อนข้างจะหนามากนะครับ เพราะว่ามันต้องการในการส่งไฟเยอะนะฮะ อะแดปเตอร์ไม่มีหูฟังมาให้นะครับ อ่ะ เอาล่ะ มาดูตัวเครื่องกันบ้างนะครับ อันนี้อุปกรณ์วางไว้ประมาณนี้เนาะ ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนี้สัมผัสแรกเลยนะครับ ตัวเครื่องเป็นโลหะนะครับ เป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะ มีจุดเด่นก็คือนี่ไงฮะ กล้องคู่บริเวณด้านหลังนะครับ วางในแนวตั้ง มีแฟลชเป็นแฟลช Dual แอล อี ดี นะครับ สองสี มีสแกนนิ้ว มีไมโครโฟนมาให้นะครับ แล้วก็ตรงเส้นตรงนี้เป็นเสาอากาศนะ ตัวเครื่องนี้เป็นสีทองที่หัวหน้าเป็นสีทอง แล้วก็จริงๆมีอีกรุ่นหนึ่ง มีอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีดำนะครับ ก็สวยแบบเข้มๆดีนะฮะ ตัวเครื่อง ห้าจุดห้า นิ้ว หน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วเนี่ย ถือว่ากำลังพอดีมือนะครับ ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้เล็กจนเกินไป ก็ไซส์มาตรฐานสำหรับหน้าจอ สิบหกต่อเก้า นะฮะ อันนี้หน้าจอเป็นหน้าจอแบบกระจกโค้ง สองจุดห้า ดี Glass นะครับ อย่างที่ได้บอกไว้ แล้วก็ฟิล์มกันรอยนี่ผมชอบมาก ไม่รู้ว่าเครื่องที่ส่งมาให้เนี่ยมันเหมือนกับเครื่องที่ขายหรือเปล่า แต่ว่าฟิล์มที่ติดมาให้เนี่ยนะครับ เป็นฟิล์มแบบด้าน ก็จะไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะครับ แล้วก็ทัช มันก็จะทัชลื่นกว่าปกตินิดนึงนะครับ ข้างหน้านี้มีลำโพงสำหรับสนทนานะครับ มีขอบเล่นขอบสีทองด้วยนะ แล้วก็มีกล้องกล้องหน้านะครับ กับแฟลชสำหรับช่วยเซลฟี่นะครับ กล้องหน้าก็ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ความละเอียดสูงเลย ข้างล่างเป็นปุ่ม Navigation Key นะครับ สามปุ่ม แบบมือถือ Android เลยนะครับ ตัว ยู ไอ เพื่อนๆสังเกตดูดีๆ อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเขามีการปรับแต่งอะไรหรือเปล่า แทบไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลย นอกจากลงแอปพลิเคชันของ True นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยค่อนข้างเป็น Pure Android เลย นี่นะครับ มาดูด้านข้างกันต่อ นี่ด้านข้าง จะเห็นว่าไอ้เจ้ามือถือรุ่นนี้มันมีปุ่มเหมือนมีปุ่ม power สองปุ่ม แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ย อันนี้เป็นปุ่มเขาเรียก Music Key นะครับ เอาไว้สำหรับเล่นเพลงโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้มี Dolby Atmos ด้วย แล้วก็เป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ รองรับ Nano SIM ทั้งสองซิมนะครับ ข้างบนเนี่ยรองรับสองซิม Nano SIM ตรงนี้เป็น Micro เอส ดี card ตามสเปคคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ แต่ผมใส่ สองห้าหก ก็อ่านได้เหมือนกันนะครับ ข้างล่างเป็นพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ยังคงใช้เป็น Micro ยู เอส บี อยู่ แล้วก็มีลำโพงหลักของตัวเครื่องด้วยนะครับ ด้านนี้ตรงนี้อันนี้เป็นปุ่ม power จริงๆ และปุ่ม power กับปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ ส่วนข้างบนก็เป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ไมโครโฟนตัดเสียงมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนาะ ก็ปกติดีนี่นะครับ ตัวเครื่องสวยงามทีเดียวเลยละ เทียบกับราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อ ถ้าเป็นราคาโปรนี่ผมว่าคุ้มสวยด้วยนะครับ ทีนี้มาดูตัวสเปคกันบ้างนะครับ สเปคผมบอกคร่าวๆไปแล้ว แต่ว่าอยากให้ดูหน้า ซี พี ยู Z อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเห็นเลยว่าเป็นชิปเซตนะครับ MediaTek Helio เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นชิปที่ตัวแรงของ MediaTek เขาเลยแหละ มาพร้อมกับนี่ครับ สิบ core นะครับ เยอะ แปด core มันไม่พอฮะ มี มี สิบ เป็น สิบ core เลยนะครับ ก็จะแบ่งเป็น Cortex เอ เจ็ดสิบสอง นะครับ สอง core แล้วก็มี สี่ core บวก สี่ core เอ ห้าสิบสาม นะครับ ช่วยกันประมวลผลผลิตบนเทคโนโลยี ยี่สิบ นาโนเมตรนะครับ ซี พี ยู Render เป็น Mali ที แปดแปดศูนย์ นะครับ ก็น่าจะเล่นเกมได้ดีเลยแหละ ด้วยสเปคของมันแล้ว แล้วก็ Ram หกสิบสี่ ROM หกสิบ เอ้ย โทษทีนะครับ Ram สี่ ROM หกสิบสี่ สิ เออ นี่เห็นไหม เห็นว่ามี Ram ให้เหลือใช้ประมาณนี้นะครับ หน้าจอก็ Full เอช ดี ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แบตเตอรี่ สี่พัน ใช้กันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็มีคะแนนให้ดูคะแนน Geekbench นะครับ Single Core อยู่ที่ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ Multi Core สี่พันห้าร้อย ก็น่าจะ Multi Core สูงไปแล้ว เพราะว่ามันมีตั้ง สิบ Core เนาะ ในการทำงานในส่วนของ Multi Core การประมวลผลหลายๆ Core ด้วยกันน่าจะทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ AnTuTu ผมกด AnTuTu ไว้นะครับ AnTuTu เวอร์ชันล่าสุดนี้นะครับ คะแนนค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ แปดหมื่นหกพัน นะฮะ ขณะที่ตัวท็อปก็อยู่ที่ประมาณ สองแสน ใช่ไหมนี่ก็ครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งตีไปคร่าวๆ ก็ถือว่าใช้งานได้ดี น่าจะเล่นเกมอะไรพวกนี้ใช้งานสะดวกลื่นไหลเลยล่ะครับ นี่ ก็ Android Bench นะครับ หน่วยความจำของ Smartphone รุ่นนี้นะฮะ ก็ยังคงเป็น อี เอ็ม เอ็ม ซี อยู่นะครับ ไม่ได้เป็น ยู เอฟ เอส เนาะ เพราะว่ามันวิ่งอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ นั่นเองนะครับ แต่ก็ถือเรื่องปกติไปแล้วนะครับ ทีนี้จุดนี้มีจุดเด่นอะไรอีก มีจุดเด่นที่ตัว Dolby Atmos นะครับ ซึ่งก็เป็นเหมือนกับฟีเจอร์เด่นของ Lenovo อยู่แล้วนะครับ ก็คือปรับแต่งเสียง เดี๋ยวผมลองให้ดู ผมจะเปิดเพลงนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Google Play Music นะครับ อันนี้เป็นเพลง เป็นเพลงไฟล์จาก iTunes นะ ผมซื้อเก็บไว้ เราจะเปิดให้ฟัง แล้วเราจะมาเทียบดูนะครับ ว่าระหว่างเปิดไม่เปิดมันต่างกันยังไงนะครับ Dolby Atmos เนี่ย เอาเพลงนี้แล้วกัน ปิ้ง นี่ อันนี้คือผมเปิดครึ่งหนึ่งนะครับ ลำโพง ลำโพงเปิดเสียงดังไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปที่ Dolby Atmos นะครับ ปิดเลย เงียบกิ๊บเลยนะครับ แทบไม่ได้ยินอะไรเลย แล้วก็พอเปิดก็จะได้เสียงที่มันดังขึ้น แล้วก็รวมถึงพวกมิติต่างๆนะ มีการปรับแต่งค่าได้หลากหลายมากนะครับ ปรับ Equalizer ได้นะครับ ปรับ Bass Enhance ได้ ซึ่งจริงๆตรงนี้ใส่หูฟังน่าจะเห็นผลมากกว่า แล้วก็นอกจากปรับ Music เนี่ยครับ Dolby Atmos เนี่ยสามารถปรับแต่งให้เข้ากับเกมได้นะครับ เราเป็นคือเป็นตัวที่จะควบคุมเสียงทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง เป็นการฟังเพลง เล่นเกม คุยโทรศัพท์อะไรพวกนี้ ปรับแต่งผ่านตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้รองรับ สี่จี นะครับ แล้วก็มันเป็นสองซิมเนาะ อีกซิมหนึ่งจะเป็นแค่ สามจี นะครับ แต่ก็เนี่ย แล้วก็มีคนสงสัยอีกว่า เอ๊ะ แล้วอันนี้มันล็อก มันล็อกซิมหรือเปล่า ไม่ล็อกนะครับ เพราะว่าผมใส่ True ที่ซิมหนึ่ง ซิมสองเป็น เอ ไอ เอส นะครับ ก็ใช้งานได้สลับกันได้นะครับ จะไปกระโดดไปใช้ สี่จี ที่ซิมสองก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าซิมหนึ่งมันจะกลายเป็น สามจี เพราะฉะนั้นมันจะเชื่อมต่อ สี่จี ได้แค่ซิมเดียวนะ อีกซิมหนึ่งก็จะเป็น สามจี นะครับ ก็ถือว่าครบเครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เอาละครับ ทีนี้เราก็จะมาดูตรง Music Key นะครับ Music Key คือปุ่มตรงนี้ที่ผมได้บอกไว้ตอนต้นคลิปใช่ไหมว่าวิธีการทำงานของมันเนี่ยก็ไว้ควบคุมเพลงนั่นแหละครับอ่ะสมมติว่าเพลงนี้มันหยุดอยู่ใช่ไหมก็คือเรากดค้างนะครับ จะเป็นการเล่นเพลงนะ กดค้างอีกทีนึงเป็นการหยุดเพลงนะครับ ในขณะที่เพลงเล่นอยู่ ผม double click ปุ๊บปุ๊บ ก็จะเป็นการเปลี่ยนเพลงนะครับ ถ้าเกิดกดสามครั้ง เป็นการย้อนหลังนะครับ ก็ทำให้มันสามารถฟังเพลงสะดวก แล้วก็ปุ่ม Music Key เนี่ยมันสามารถเอ่อ adapt นะครับ เข้ากับการใช้งานอื่นๆได้อีกนะครับ เป็นคีย์ลัด เช่นแบบการเปิดแฟลช flashlight ก็คือเปิดไฟฉายได้นะครับ จับภาพหน้าจอก็ได้ หรือไปทำอย่างอื่นก็ได้ มันสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทำให้มันใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ ทีนี้มาดูเรื่องกล้องบ้างนะครับ กล้องเนี่ยผมได้ทดลองเล่นไปนิดหนึ่งนะครับ ก็จะให้ดูเมนูกล้องคร่าวๆนะฮะ นี่เมนูกล้องก็จะค่อนข้าง clean ๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับปรับเป็น Depth Enable หรือว่าโหมดหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับ หน้าชัดหลังเบลอตรงนี้เวลาที่เราถ่ายเนี่ยนะครับ สามารถจำลอง F ได้ จำลองจำลองค่ารูรับแสงได้นะครับ ก็เลือกได้ นี่เป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดแปด หรือว่าเป็น สองจุดแปด ก็จะมีความเบลอที่แตกต่างกันไปนะครับ การตั้งค่าคือปัดจากฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าทั้งหมดเลย ตรงนี้รองรับวิดีโอ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะ แล้วก็ปัดทางนี้จะเป็นรูปถ่ายนะครับ อันนี้ผมก็ได้ลองถ่ายไว้ นิดนึงนะครับ นิดหน่อยก็ถ่ายในสตูนี่แหละ ตรงนี้เป็นโหมดปกติของเขานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโหมด Depth หรือว่าโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยจะขึ้น Depth Enable เราก็สามารถ edit ได้นะครับ ตัวนี้มองน่าสนใจของมันก็คือเวลาที่มัน edit เนี่ยนะครับ มันสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย นี่เห็นไหม ก็คือ มันจะเลือก layer ข้างหน้าเนี่ย ที่เราเลือกโฟกัสตอนแรกเนี่ยเป็นสี แล้วก็ข้างหลังเป็นเอ่อ เป็นขาวดำ หรือว่าจะเป็นฟิลเตอร์อื่นๆ ก็นี่ก็เร่งสีข้างหน้าให้สด ข้างหลังเป็นขาวดำตุ่นๆ ก็ทำให้วัตถุมันเด่นขึ้นมาได้นะครับ ก็น่าสนใจดีเหมือนกัน เป็นไม่คิดว่ามันจะมีแบบลูกเล่นเยอะขนาดนี้นะครับ โดยเฉพาะราคาโปรนี่แหละเนาะ ถ้าเป็นราคาโปรนี่ผมถือว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะ ราคาโปรไม่แพงนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ แล้วก็มีพวกแอปพลิเคชันของทาง True ติดมาให้นี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ด้วยความจุของเขา หกสิบสี่ กิกะไบต์นะ สบายๆอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็พอแน่นอนนะครับ ใส่การ์ดได้อีกนะครับ ก็สำหรับ True Lenovo K แปด Note นะครับ Preview คร่าวๆสั้นๆ ก็ไม่สั้นเนาะ สิบ กว่านาที ก็จบไปเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่สงสัยอะไรหรือว่าอยากให้ทดสอบอะไร คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำ Full Review จัดเต็มถ้าเกิดกระแสตอบรับตัวนี้ดีนะครับ ถ้ายอดวิวตัวนี้มันสูง ผมก็จะทำ Full Review ให้ดูกันนะครับ สงสัยอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ จากเป็นมือถือที่แนะนำจริงๆตัวนี้น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดแบบ จ่ายรายเดือนได้ก็ถือว่าคุ้มเลยราคานี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel SPECPHONE ที วี ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ